คณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภาจัดสัมมนาประมวลกฎหมายแรงงานไทยพลิกโฉมทันยุคสู่สากลครั้งที่สองเชิญภาครัฐที่เกี่ยวข้องภาคนายจ้างฝ่ายลูกจ้างนักวิชาการด้านแรงงานผู้ประกอบวิชาชีพด้านกฎหมายตลอดจนอาจารย์และประชาชนร่วมเปิดเวทีประชาวิจารณ์เพื่อจัดทำประมวลกฎหมายแรงงานเพื่อให้เหมือนกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือประมวลกฎหมายพิจารณาความอาญาพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภาบอกว่าปัจจุบันกฎหมายแรงงานมีอยู่อย่างกระจัดกระจายประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ฉบับรวมแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก มาตราซึ่งยากมากที่ผู้ใช้แรงงานจะเข้าถึงและเข้าใจทั้งหมด
จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ฉบับเนี่ยที่มาตราเนี่ยเหลือ ห้าร้อยสิบ มาตรานะครับ วันนี้ก็เป็นการสัมมนาครั้งที่สองแล้วเพื่อให้ทางผู้เชี่ยวชาญนักกฎหมายได้ช่วยกันดูอีกทีให้เกิดความรอบคอบนะครับขั้นตอนต่อไปคือการนำเข้าสู่ สภานะครับวุฒิสภาเพื่อเพื่อเห็นชอบนะครับ
นายมนัสโกศลประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยบอกว่าไม่ได้เป็นการยกเลิกแต่เป็นการรวบรวมกฎหมายแรงงานที่ทับซ้อนกันเรียกว่าประมวลมาไว้ในที่เดียวกันครับ
ผมว่าทางนายจ้างไม่ปฏิเสธนะองค์กรนายจ้างที่มาเนี่ยนะนะครับแล้วก็ลูกจ้างไม่ปฏิเสธนะคนที่เกี่ยวข้องก็เห็นด้วยกันหมดเนี่ยนะทางนายจ้างก็เห็นด้วย
สมมุติถ้ามองเป็นคัมภีร์หนึ่งเล่มเนี่ย ผู้ที่ถูกบังคับใช้อย่างภาคเอกชนนายจ้างลูกจ้างมันก็หยิบมาเล่มเดียวก็สามารถใช้ได้
อาชีพอิสระน่าห่วงเพราะว่า เราไม่สามารถจะควบคุมเขาได้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะไม่มีตัวนายจ้างจริง คนที่มีนายจ้างประเภทมีนายจ้างจริงก็สามารถจะดูแลได้มากกว่า
เมื่อเกิดคดีความง่ายต่อการค้นหาการว่าความเป็นประโยชน์ทั้งนายจ้างและลูกจ้างครับ ลูกจ้างเหมาบริการอีกรูปแบบหนึ่งของการจ้างงานของภาครัฐในลักษณะการปฏิบัติงานชั่วคราวกลายเป็นปัญหาด้านแรงงาน
จริงๆแล้วเนี่ยการจ้างงานภาครัฐเนี่ยนะจะเป็นกระทรวงทบวงกรมนะอบจเทศบาลต่างๆในประเทศไทยเราเนี่ยมีลูกจ้างเหมาบริการของภาครัฐเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ ห้าแสน คนจะเข้าประกันสังคมก็ไม่ได้เงินกองทุนทดแทนก็ไม่ได้นะ
เช่นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในช่วงโควิด สิบเก้า เจ้าหน้าที่ดับไฟป่า พี เอ็ม สองจุดห้า เจ้าหน้าที่สถานีโทรทัศน์ของรัฐสภาเป็นเพียงลูกจ้างเหมาบริการไม่สามารถเข้าถึงระบบประกันสังคมได้ครับพ่วงถามแรงตอบแรงจะช่วยเหลือลูกจ้างเหมาบริการภาครัฐได้ยังไงให้ได้รับสวัสดิการฟังนายมนัสโกศลตอบครับ
จริงๆทำไม่ยากฮะมันเป็นมติครม.นะฮะ ผมเคยเสนอหลายรัฐบาลแล้วนะครับให้มีมติครม.ในการขยายการจ้างงานให้กับลูกจ้างเหล่านี้ บรรจุได้เลยฮะเพราะพวกนี้ประสบการณ์ก็สิบปียี่สิบปีทำงานคู่ขนานกับข้าราชการอยู่แล้วทุกวันนี้นะฮะ
ทั้งหมดก็เพื่อความมั่นคงสวัสดิการของลูกจ้างแรงงานทุกคนนะครับเจ้านายปูนปูน